กับ สำหรับ ช่างมือใหม่นะครับเนาะ อ่าวิธีการต่อ สวิตช์นะครับ สวิตช์กลางนี่ครับ อ่าบ่ว่าจะ ดี ซี หรือว่า เอ ซี นะครับ อ่าได้สวิตช์ที่นี่มานะครับ คือเขาจะเอาสายได้สายหนึ่งนะครับ ติดต่อเข้า อ่าตอนเนี้ยครับ หัวบนหัวลุ่มเนี่ยนะครับ เขาจะใจสายได้สายหนึ่งเข้าตัวนี้นะครับ ตัด แล้วก็เสียบเข้าไป ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน อ่าบ่ว่าจะมาจากแบตเตอรี่หรือว่า มาจากอ่าเมนนะครับ ก็เอาเข้าสายได้สายหนึ่งครับ สายนี้ก็ บ่ต้องตัดครับ เอาเข้าสายใดสายหนึ่งแล้วก็ ปิดได้เลยครับ ก็ปิดเปิดได้เลยครับเนี่ย